ครับ สวัสดีครับรหัสดาว78รายงานตัวครับ นี่เป็นคำทำนายนะครับรายเดือนของ เดือนตุลาคม 2564 ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดาวพฤหัสย้ายดีต่อคุณแน่นอนครับ ดีต่อคุณแน่นอนนะครับ ก็ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่นะครับมาร่วมด้วยในการทำนายนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ติดตามไปจนถึงท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าท่านจะได้มีโอกาสเสี่ยงทายเลือกไพ่ด้วยนะครับ ก็ย้อนกลับมาดูครับในเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ แหมสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะก็เรียกได้ว่าหนักกันมาพอสมควรทีเดียวนะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยดาวพุธก็มีการพักองศาด้วยนะครับ เวลาพุธพักองศาแน่นอนครับกระทบถึงตัวท่านนะครับ ความที่จะไปข้างหน้าการที่จะขยับไปในทิศทางที่ ดีอย่างว่องไวและอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็กลายเป็น อืดหรือชะงักงานกันไปเสียอย่างนั้นนั่นแหละนะครับแต่คราวนี้ไม่ไปอย่างนั้นแล้วครับนะฮะเพราะว่ามันจะมีตัวมาช่วยกระตุ้นนะมีตัวมาช่วยกระตุ้นนะครับดาวใหญ่นะครับอย่างดาวพฤหัสนะครับก็จะมาช่วยกระตุ้นนะครับหลังจากที่ดาวการงานนะฮะและก็ดาวคู่ค้าคู่สัญญาของท่านเนี่ยเดินถอยหลังมาอย่างยาวนานยิ่งคราวนี้แหละครับ จะมีการถอยหลังอีกครั้งเดียวนะครับถอยหลังอีกครั้งเดียวนะครับถอยเข้ามาอยู่ในภพ มรณะเนี่ยนะฮะแล้วก็ ในจุดนี้เนี่ยนะผมมองว่านะฮะ ท่านจะได้มีโอกาสนะครับเปลี่ยนแปลงกันจริงๆทีเดียวคือในภพมรณะเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่หมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องการสูญเสียอะไรแต่เพียงอย่างเดียวมันหมายถึงการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็แนวโน้มและทิศทางของดาวพฤหัสที่กำลังถอยหลังมาเนี่ยถ้าตัวท่านสังเกตให้ดีๆเนี่ยสถานการณ์โดยรอบเนี่ยมันมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ไม่ใช่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วคือไม่มันไม่ได้แย่เหมือนเดิมตลอดนะครับครับมันอาจจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างจะเรียกได้ว่า มัน กระชากใจเหลือเกินนะครับเพราะว่าเวลาต้องทำอะไรเริ่มต้นอะไรหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยแน่นอนหลายคนก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่มันต้องเป็นและคราวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับเลี่ยงไม่ได้จริงๆแต่เปลี่ยนแล้วดีครับเปลี่ยนแล้วดีเพราะว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ยดาวพฤหัสเดินหน้าและเดินหน้าเข้าไปยังภพสุภาเสียด้วยนะครับทีนี้เดินหน้ายาวไปละไม่มีการถอยหลังกลับมาอีกแล้วแล้วก็ทะลุยาวไปเป็นเกษตราธิบดีในภพกรรมะเลยดังนั้นเนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆซึ่งเป็นความยากลำบากในอดีตเนี่ยนะฮะจะลดลงไปเนี่ยผมว่าเกินครึ่งนะฮะเกินครึ่งเลยทีเดียวนะครับอดทนกันสักนิดหนึ่งอดทนกันสักนิดหนึ่งนะครับก็ส่วนดาวประจำตัวของท่านหลังจากที่หยุดจากการพักองศาแล้วเนี่ยนะฮะก็จะเข้าภพปุตตะในทีนี้เนี่ยโอ้โหความคิดความอ่านนะการคิดริเริ่มในเรื่องของการทำงานทำการอะไรต่างๆนี่หัวใสปิ้งนะฮะหัวใสปิ้งเลยนะครับจะเริ่มมองออกเลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะไปยังไงจะเป็นยังไงแน่นอนครับดาวที่ยัง อยู่ในภพวินาศอย่างดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวภพสุภาอยู่ มันก็ยังอยู่นะครับมันยังอยู่แต่ผมเชื่อว่าท่านเองก็คงจะพอปรับตัวได้กับไอ้ความที่ท่านจะต้องถูกดันไปอยู่เบื้องหลัง ดันไปอยู่ ไม่ออกหน้าออกตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลำ บอกตรงฮะมันก็ไม่ใช่ลักษณะวิสัยของท่านนะฮะจริงๆแล้วของท่านเนี่ยเรียกได้ว่าการทำงานทำอะไรต่างๆเนี่ยคือมันก็ take action แล้วก็ต้องมาปรากฏตัวหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าเวลามันมีดาวเข้าไปอยู่ในภพวินาศแล้วเนี่ยมันเหมือนถูกดันไปข้างหลัง มันเหมือนเขามองไม่เห็นเรานะฮะแต่ว่าตอนนี้เรื่องต่างๆเนี่ยผมมองแล้วดีขึ้นแล้วนะดีขึ้นแล้วนะฮะความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ขอให้ใจเย็นสักนิดหนึ่งนะครับ ดีแน่ๆครับเดือนตุลาคมนี้นะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนครับ ครับผมก็ได้ใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยในการออกคำทำนายของเดือนนี้ด้วยนะครับ โดยไพ่ที่ใช้มี2สำรับนะครับสำรับบนนะครับแสดงสถานการณ์ที่ผ่านมาสำรับล่างนี้แสดงสถานการณ์หรือความเป็นไปได้ในเหตุการณ์ปัจจุบันครับ จากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าท่านเกิดความกลัว ท่านเกิดความกลัวจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าสถานการณ์มัน เป็น ไปในทิศทางที่เรียกได้ว่า มันอะไรก็ดูเร่งร้อน อะไรก็ดูเร่งรีบไปหมด เรียกได้ว่าภาระ อะไรต่างๆเนี่ยมาท่านกลัวนะครับผมบอกได้เลยว่าท่านมีความกลัวอยู่นะกลัวจนหลายครั้งกลัวจนแทบจะควบคุมไม่ได้นะครับ ความต้องการความอะไรต่างๆที่ท่านมีเนี่ยมันครอบงำตัวท่านเสียจนเรียกได้ว่าท่านกลัว ไปหมดว่ามันจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางนั้น แต่ท่านเองท่านก็รอนะท่านก็รอความเปลี่ยนแปลงนี้อยู่นะครับ ความเปลี่ยนแปลงนี้อยู่ และผมบอกได้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเปลี่ยนไปเพื่อให้เกิดความสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะเพียงว่าบางทีถ้าเกิดท่านไม่ทันสังเกต หรือว่าท่านอาจจะสังเกตแต่ว่ามันอาจจะไม่ทันใจท่านเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่านั่นอยู่ ก็อดทนนิดนึงครับอดทนนิดนึงนะครับโอ้ผมใช้คำว่าอดทนบ่อยมาก <laughs> สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะฮะก็ ใน สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยท่านจะ ยังได้ใช้นะฮะทักษะใช้ความสามารถของตัวท่านเนี่ย ในการที่จะทำให้เกิดความ ก้าวหน้าเกิดความโดดเด่นในวิชาชีพในสิ่งต่างๆที่ท่านเป็นอยู่ไม่ต้องกลัวครับ ท่านยังสามารถใช้สิ่งเหล่านั้นได้นะครับใช้สิ่งเหล่านั้นได้ไม่มีใครมาแทนที่ท่านได้ทักษะของท่านหลายๆอย่างเนี่ยไม่มีใครแทนที่ได้จริงๆส่วนสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย ไอ้การใช้การจ่ายอะไรต่างๆเนี่ย <laughs> ผมมองตรงท่านก็คงจะหวาดๆเหมือนกันว่าคือหลังจากที่ท่านได้ใช้ไปแล้วเนี่ย มันจะพอไหมมันจะเหลือพอไหมนะฮะ ท่านเคลียร์ได้ครับอะไรที่สำคัญอะไรที่จำเป็นท่านเคลียร์ได้นะครับผ่อนคลายนิดหนึ่งผ่อนคลายนิดหนึ่งจริงอยู่ท่านอาจจะไม่สามารถที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้แต่ขอให้วางใจนะครับว่าไอ้สิ่งที่มันที่กลัวว่ามันจะไม่เข้ามาเนี่ยมันจะมีเข้ามาท่านมีครับโอ้โหเกาะติดอยู่ที่นั่นเลยมีครับมีเข้ามาแล้วก็ทันแน่นอนนะครับก็ถ้าท่าน ตัดตกลงปรงใจเรียกว่าสงบลงได้แล้วเนี่ยนะ องค์ความรู้โดยรวมเลยของท่านมันจะนำท่านไปสู่ความสำเร็จจริงๆนะไพ่สองถ้วยนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า คนที่เขาจะต้องการให้เป็นไป คนที่เขาต้องการจะทำให้ข้อตกลงนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องสำเร็จครับ มันจะต้องสำเร็จนะไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนี่ยบอกได้เลยนะเฮฮา happy hooray แน่นอนนะครับ แล้วก็ ไพ่ใบสุดท้ายของสถานการณ์ปัจจุบันก็คือไพ่ Judgment แน่นอนครับ ได้รับการตัดสินวันพิพากษานะครับ แต่แนวโน้มไปในทิศทางที่ดีครับ ไปในทิศทางที่ดีนะครับเรียกได้ว่าสิ่งใดที่ท่านทำมาไม่ต้องกลัวครับ ถ้าท่านดำเนินชีวิตมาอย่างดีดำเนินชีวิตมาในหนทางที่ถูกทำนองครองธรรมแล้ว ท่านไม่ต้องกลัวคำตัดสินนี้เลยครับคำตัดสินจะเป็นไปในทางบวกอย่างแน่นอนครับ เป็นไปในทิศทางที่ดี ชีวิตท่านจะได้ค้นพบหนทางใหม่ครับ ก็ จะมีไพ่ให้ท่านเลือกนะครับ ก็ท่านให้เลือกกองทางซ้ายหรือกองทางขวานะครับก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานเลือกมา1กองนะครับ ทางซ้ายหรือทางขวานะครับตั้งจิตนะครับเลือกนะแล้วผมจะทำการเฉลยในลำดับต่อไปครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางด้านซ้ายมือนะท่านได้ไพ่พระราชาถือดาบนะครับคิงดาบนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้วครับ ผู้ที่ตัดสินชี้เป็นชี้ตายนะชี้อนาคตนะครับโอ้โหเรียกว่าเขาพูดนี่ไม่เกรงใจท่านเลยนะหลายๆเรื่อง แต่ท่านขอให้ตั้งใจฟังเขา ตั้งใจฟังเขานะฮะ คือเขานะชื่นชมท่านนะ จึงเรียกท่านมาคุยนะจึงเรียกท่านมาแจกแจงรายละเอียด ท่านได้รับ ผลดีจากการตัดสินใจของผู้มีอำนาจท่านนี้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าท่านต้องใช้สัญชาตญาณของท่านในการที่จะฟังและตอบโต้อย่างเหมาะสม ท่านจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีครับ เพราะว่าจากไพ่ที่ออกมาในช่วงสถานการณ์สุดท้ายนั่นน่ะ เป็นไปในทิศทางที่บวกนะฮะขอให้สบายใจได้นะครับถึงท่านจะต้องไปเจอกับ <laughs> ท่านผู้ใหญ่นะฮะของหรือหัวหน้าองค์กรหรือผู้มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวไปเลยครับไปเจอกันเลย ส่วนท่านที่ได้ไพ่ทางขวามือนะครับเลือกกองทางขวามือนะครับ เรียกได้ว่า เขาไฟเขียวแล้วครับท่านจะสามารถใช้ความรู้ความสามารถของตัวท่านเนี่ยได้อย่างเต็มที่แต่ขอแนะนำอย่าหลั่นล้ามากครับคนเขาจะหมั่นไส้นะครับดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า เขาเปิดโอกาสให้แล้วนะครับเขาเปิดโอกาสให้แล้วเราต้องใช้โอกาสนั้นอย่างดีใช้โอกาสนั้นอย่างฉลาดนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับทางเลือกของท่านครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว78สวัสดีครับ